รายการนกชวนชิลครั้งนี้ค่ะนโตจะเดินทางไปเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสายการบินนกแอร์ก็กำลังจะเปิดเส้นทางการบินใหม่ไปเมืองโฮจิมินห์นั่นเองค่ะ เพราะวันนี้ค่ะนโตพร้อมแล้วที่จะพาทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวแบบชิคชิคเก๋ๆในรายการนกชวนชิลตอนเที่ยวจิ๊บจิ๊บทริปโฮจิมินห์ตอนที่ 1 จะสนุกแค่ไหน เราแพ็คกระเป๋าแล้วไปเที่ยวกันเลยค่ะ หลังจากที่มาถึงสนามบินแล้วนะคะ ใครที่อยากจะแลกเงินเนี่ยนโตะแนะนำให้แลกกันที่สนามบินเลย และสำหรับอัตราการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยนะคะ คิดง่ายๆก็ 10,000 ดองเวียดนามก็ประมาณ 15 บาทไทยนั่นเองค่ะ แล้วถ้าใครถามหาซิมการ์ดในการใช้โทรศัพท์ว่าอินเทอร์เน็ตนโตะก็แนะนำที่สนามบินเช่นกันค่ะ ราคาเบามากๆแค่หลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ สำหรับที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามอะค่ะสนามบินก็จะแปลกนิดนึงเพราะว่าจุดที่รอรับผู้โดยสารเนี่ยจะอยู่บริเวณนอกอาคารจะไม่เหมือนกับสนามบินของประเทศอื่นเขาค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนาโตะก็ใช้บริการแท็กซี่เข้าเมืองใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นก็จะมาถึงใจกลางเมืองโฮจิมินห์กันแล้วเราก็จะเห็นว่าคนเวียดนามเนี่ยจะใช้การคมนาคมโดยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ และที่นี่ค่ะก็เป็นที่แรกที่นกชวนชิล recommend ค่ะโบสถ์นอตเตอร์ดามนั่นเองค่ะ สำหรับที่นี่เนี่ยนอกจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ย ใครที่มาที่นี่เนี่ยนะคะรับรองได้เลยว่าจะมีมุมเก๋ๆถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเลยค่ะ แล้วก็ติดกันค่ะที่นี่คือกรมไปรษณีย์กลาง นักท่องเที่ยวค่ะนิยมมาซื้อของฝากและก็ถ่ายรูปอีกเช่นกัน และก็ยังมีบริการส่งโปสการ์ดด้วยล่ะค่ะ หลังจากเดินเที่ยวสักพักค่ะก็มานั่งพักเหนื่อยกันที่คาเฟ่เก๋ๆซึ่งอยู่ติดกันกับไปรษณีย์กลางเลยล่ะค่ะ คนเวียดนามค่ะนิยมดื่มกาแฟกันมากๆค่ะ กาแฟเวียดนามก็เลยขึ้นชื่อในเรื่องของความหอมแล้วก็ความกลมกล่อม เลยทำให้เมืองโฮจิมินห์เนี่ยมีร้านกาแฟเก๋ๆมากมายเลยล่ะค่ะ แล้วสำหรับที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านเก๋ๆที่นกชวนชิล recommend ค่ะ The Coffee Factory ค่ะ
ร้านนี้ค่ะ นกชวนชิล recommend ใครที่มาเที่ยวแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญอย่างโบสถ์นอตเตอร์ดัมเนี่ยนะคะร้านนี้เนี่ยเปิดตลอด 24 ชั่วโมง กาแฟรสชาติดีชิมแล้วทีมงานก็ชิมกันแล้วด้วย ที่สำคัญราคาเอาเป็นว่าบนโต๊ะของนอโตะเนี่ยก็สตาร์ทตั้งแต่ 30 บาทเงี้ยแล้วก็ 50 บาทอะคือราคามันเบามาก อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากค่ะในโฮจิมินห์ก็คือว่าอย่างร้าน coffee shop ร้านอาหารโรงแรมทั่วไปเนี่ยจะมีฟรี Wi-Fi ให้ใช้ ถ้าเข้าไปอุดหนุนก็จะมีเป็น user กับ password มา เราก็ได้เข้ามานั่งใช้อินเทอร์เน็ตกันอะไรแบบนั้น เป็นอีกหนึ่งร้านที่นกชวนชิล recommend ค่ะ
สำหรับนกชวนชิลตอนเที่ยวจิ๊บจิ๊บทริปโฮจิมินห์ค่ะ
เป็นอย่างนี้
ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบชิคๆเก๋ๆอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
พระเป็นกลมๆน่ารักมากอ่ะ
รอติดตามกันให้ดีๆ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
ร้านเฝอ 2,000 โหเส้นนุ่มมากเจ๋งจริงค่ะ อ๋อ นี่ เป็นอย่างนี้ แต่เราใส่ของเด็กได้ ใครที่มาเขาก็ต้องมาชิมกันแล้วบอกว่ามันขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยมากๆ